สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย เอฟซี แฟนคลับที่เคารพรักสู่คู่สู่คนครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว แมวล่ามาแล้ว <laughs> จวดจาดฟาดบึ้ม โอ้ย ไฟก็บ่ปิดอีก ผู้ใดมาเปิดไฟไว้ เสียค่าไฟหลายตัวนี้ครับนี่ ป้า สงสัยเปิดตั้งแต่คืนนี่บ่เนี่ย ดับไฟก่อนครับพี่น้องครับเนี่ย จวดจาดฟาดบึ้มครับอันนี้ โอ้ บ่มีคนอยู่ดูแลครับพี่น้องครับนี่ อ้าย ขี้นี่เต็มหมดแล้วครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นพรพิรดีฤดูกาลใกล้สิมาสิได้ใช้บ่ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เสียงสะออนป้ายครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่เฮือนหลังนี้ก็สิบ่มีไผอยู่ครับ นี่ล็อกประตูไว้หมดแล้วครับ แต่ก่อนสิเป็นอาจารย์ดำ อาจารย์ต้อม โอ้ อีหยังล่ะพี่น้องครับนี่ อีหยังนี่มันคืออีหยังนี่ครับนี่ นี่ เอาพบกันตอนนี้ครับ ตอนเกือบไปบ่ายโมงนะพี่น้องเด้อ มาสายนะครับ วันนี้พาคุณนายแม่ไปธุระครับวันนี้ครับ พาคุณนายแม่ไปธุระขอนแก่นวันนี้ครับ ก็เลยมาช้า มื้อนี้ก็ว่าสิไปรับคุณนายแม่ 9 โมงเช้าออกมาทำพิธีก็บ่ได้ทำแล้วครับพี่น้องครับ เพราะว่าอันพ่อพราหมณ์เพิ่นว่าให้เป็นวันจันทร์ว่าซั่นพี่น้องครับ ย้ายไปอีก <laughs> มื้อเช้ากำลังสิออกมานะครับ เตรียมของเรียบร้อยนะครับ กลับไปอาบน้ำอาบน้ำ เตรียมของแม่สุภาพก็เอาไปจัดของมา ใบคูณเก้าใบ ใบยอเก้าใบ ดอกไม้ห้าคู่ ไปอย่างละพี่น้องครับ เตรียมของแล้ว ซื้อกล้วย ซื้อหยังมาเรียบร้อยแล้ว กำลังว่าสิออกมา พราหมณ์เพิ่นว่าเราไปฮับพราหมณ์ พราหมณ์ว่า ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ ว่าซั่น ไปดูแล้ว ต้องเป็นวันจันทร์ โอ้ย ย้ายอีก ผู้ใหญ่บ้านสายจวดก็เลยโทรไปหาเขาว่าไม่ต้องเข้ามาเด้อ วันนี้เขาก็สะงักเลย บ่ได้เข้ามาเลยครับพี่น้องครับ เอา บ่เป็นหยังนะครับ จั่งว่ากันครับพี่น้อง <laughs> จั่งว่ากัน หลังจากที่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้ว วันนี้ก็ช่วงกินข้าวอิ่ม แม่สุภาพบอกว่าให้พาไปธุระขอนแก่นแหน่ ก็เลยไปธุระขอนแก่น ก็เลยมาช้าครับนี่ บ่ายโมงจักหน่อยล่ะ ป้าน้อยก็สิโทรมาบอกได้บัดนี้ครับ ไปเปิดร้านเลยได้บัดนี้ครับ ลุงตู่นี่ <laughs> หน้าที่หลายนะครับนี่ แล่นหน้าแล่นหลังนะครับพี่น้องเอ้ย ใครจะดอก งานสำนักงาน เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่บ้านว่าบ่เป็นหยังดอก มีคนหลายอยู่ แต่ให้อยู่กับแม่ล่ะ ซอยแม่เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ล่ะ เพิ่นว่า เออ โอเคอยู่นะครับพี่น้องครับ เอา ตามมาทางพี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศ ตอนนี้แดดฮ้อนหลายครับพี่น้องครับ โอ้ย รถลุงตู่ก็สตาร์ทบ่ติดเลยครับเนี่ย แนวชาร์จก็ชาร์จปุ๊บ ยังไม่ได้แกะอันนั้นมาชาร์จอยู่ครับ มีอยู่แนวชาร์จ แต่ว่ายังไม่ได้แกะแบตเตอรี่ออกมาครับ ยังบ่ทันมีเวลาครับ ตอนนี้ทีมงานทาสีเฮากะ โอ้ รู้สึกว่าสิจวดอยู่นะครับเนี่ย เกือบแล้วแล้วครับ เหลืออีกบ่หลายครับเนี่ย ประมาณสัก 20 ตัวมั้งครับเนี่ย นั่งร้านนะครับเนี่ย ประมาณ 20 ตัวนะ เอา เลาะเบิ่งบรรยากาศจักเล็กจักน้อยก่อนครับพี่น้องครับ โอ้ย ฮ้อน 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 แม่คงแม่ครัวเฮาก็เฮ็ดหยังน้อนะครับ เฮ็ดหยังกินครับพี่น้องนี่ ทีมงานไปไสหมดน้อมื้อนี้ครับเนี่ย จ่าองค์จ่าออกไปไสหมดแล้วครับ จ่าองค์จ่าออกนะครับ เอา นี่ครับ มาแล้วฮอดแล้วครับพี่น้อง อ้าว สวัสดีครับแม่ครัวแต่ ว้าย วันนี้หน้าก็สีชมพูอ่องต่องเลย ไปทำอะไรมานี่
อาบน้ำของกันแล้วจ้า
บ่ ไม่ได้ไปงมหอยเขามาบ่
บ่ เฝ้าสำนักงานให้
บ่ วันนี้ทำอะไรกินวันนี้
วันนี้ลาบหมู
ลาบหมูบ่
จ้า
ทำเสร็จหรือยังนี่
เสร็จแล้วจ้า
ลาบหมู สวัสดีครับพระเอกโต้ครับผม จวดครับ สวัสดีน้องชินด้วยครับ ครับผม สวัสดีจ่าสมหมายครับ โอ้ย ไปหาหอย ใส่หอย ใส่หอยนะ คู่บ่ หอยหยังล่ะ หอยหลายบ่ หอยอีหลีนี่บ่
หอยจูบ หอยเชอรี่
หอยจูบ หอยเชอรี่ หอยกาบ
หอยจูบ หอยเชอรี่ หอยกาบ ไปงมอยู่ทางไหนนี่ป้า ครึ่งคู่อยู่ไสนี่
อยู่นี่คลอง
บ่อไหน
คลอง
โอ้ อยู่ในคลอง ไม่ใช่อยู่ในบึงใช่ไหม อยู่ในคลอง โอ้ อยู่ในห้วย พระอาจารย์ออกครับผม เป็นไง มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่ล่ะ ไปงมหอยนะ
มีอยู่ครับ
โอ้ รายการจวดๆ เลยดิ
ครับพี่น้อง
กินข้าวกินน้ำมายังนี่
กินแล้วครับ จังไปครับ
บ่ มื้อใดเฮ็ดงานบ่มื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้เฮ็ดงานบ่มื้อนี้
มื้อนี้แดดร่มๆ ตกพุ่นล่ะครับ
บ่ มื้อเช้านี่เฮ็ดบ่มื้อเช้านี่
บ่ครับ
บ่ แสดงว่าบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้ แต่ว่าตกบ่ายๆ อาจสิเฮ็ดอยู่
ครับ
โอ้ มื้อนี้คือบ่เห็นน้องอุ้ม ไปไสน้องอุ้ม
อุ้มเพิ่งกลับบ่
บ่ ครับ เอา บริเวณ <laughs> เออ สวัสดีครับป้าอ้วน สวัสดีครับ บ่ไปงมหอยนำเพิ่นบ่ครับ บ่
ของแฟก
นะ
พวกเราไปเสี่ยงกองขยะทางหน้าโรงพยาบาล ทางหลังข้างโรงพยาบาล
ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ นะ มาเบิ่งพี่น้องครับ มาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบๆ จะพาเบิ่ง มื้อนี้นายช่างบ่ได้มาเด้อพี่น้องเด้อ นายช่างมื้อนี้ครับ ทีแรกก็ว่าสิมาอยู่ บัดนี้บ่ได้มาแล้วครับ เพราะว่าแม่สุภาพสั่งย้ายด่วนครับ จากเป็นว่าสิเป็นยกมื้อนี้เป็นยกวันจันทร์มื้อนี้ครับพี่น้องครับ บ่แม่นแม่สุภาพสั่งดอก พราหมณ์ครับ แม่สุภาพก็อยากมาทำพิธีให้อยู่ดอก เพิ่นก็อยากเฮ็ดให้อยู่ แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้ครับ มันมื้อสันวันดีมันบ่ได้นะครับ เฮ็ดไปแล้วมันก็สิบ่ดีเพิ่นว่าครับ ไหนๆ ก็สิเฮ็ดก็อาจสิช้าเวลาหน่อยจักหน่อย แต่เฮาเอาโชคเอาลาภครับ เอาแบบว่าจั่งใดล่ะ ถ้าได้ปลูกได้เฮ็ดแล้วก็เอามื้อสันวันดีนะครับ มันสิได้เจริญเจริญเจริญนะครับ มันจะบ่มีอุปสรรคครับ เนาะครับพี่น้องเนาะ ใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อ อาจสิช้าจักหน่อยก็บ่เป็นหยังครับ เนี่ย โอ้ ป่าเขาป่าหญ้าพิลึก มื้อนี้มาช้าจักหน่อยพี่น้องครับ ขอโทษขออภัยหลายครับพี่น้องครับ โอ้ย ฮ้อนคัก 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 ดีแต่ว่ามีเต็นท์นี่มันนะครับพี่น้องครับเนี่ย ของป๋าอำนาจเป็นไงเนาะ กะเทคานแล้วบ่ป๋าอำนาจเนี่ย เป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับ คันมื้อใด สมมุติว่าย่านผีคำเว้านะพี่น้อง <laughs> คันมื้อใดบ่ได้มาถ่ายเนี่ย ลุงตู่ก็สิถ่ายอันอื่นให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คันมื้อใดที่คิดว่า โอ้ มื้อนี้ตอนเที่ยงมื้อนี้ อาจสิเข้าไปถ่ายสำนักงานบ่ได้มื้อนี้ บัดนี้ลุงตู่ต่อไปลุงตู่สิถ่ายหม่องที่ลุงตู่ไปให้พี่น้องเบิ่งเด้อ สมมุติว่าไปธุระนะครับเนี่ย ก็สิถ่ายเบิ่ง โอ้ มื้อนี้ติดธุระเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆครับ เพราะว่าไปถ่ายที่สำนักงานบ่ได้ ก็สิถ่ายคลิปอื่นให้พี่น้องเบิ่งแทนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวว่ากันเนาะ บางครั้งมันก็ไปธุระหลายครับพี่น้องครับ ธุระปะปังมันหลายนะครับพี่น้องครับ เอา โอเคครับพี่น้องครับ กำลังอยู่สองคน มื้อนี้ครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดมีแขกมาหาครับมื้อนี้ครับ มีผู้ใหญ่ใจดีมาหามื้อนี้ครับ ผู้ใหญ่บ้านสายจวด มีของหยังมาให้เนาะ ผู้ใหญ่ใจดีครับมื้อนี้ ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับเด้อ ที่ให้ความเมตตาอนุเคราะห์กับวงหมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ ต่อไปก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วครับพี่น้องครับ สู้ต่อไป ทาเคชิ สักวันหนึ่งก็จะเป็นวันของเราแหละพี่น้องครับ <laughs> ตอนนี้มีหยังก็เฮ็ดไปก็เฮ็ดไปซะก่อนครับ ถึงเวลาแล้วก็จะจวดจ้าดฟาดบึ้มเองแหละ ถึงเวลาแล้วพี่น้องครับ เอา โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ เบิ่งแล้วมาแล้วให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีและมั่งมีตลอดไปครับพี่น้องครับ สิเฮ็ดคอนเทนต์ก่อน บัดนี้เฮ็ดคอนเทนต์ให้พี่น้องได้เบิ่งในคลิปเรียวนะพี่น้องครับ การพี่น้องผู้ใดอยากเบิ่งคอนเทนต์นะครับ ไปเบิ่งคลิปเรียวนะพี่น้องเด้อ คลิปเรียวคือเฟซบุ๊กครับพี่น้องครับ เฟซบุ๊กลุงตู่กับลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดนะครับเด้อ ลุงตู่ครับ บ่แม่นเพจนะครับ เฟซบุ๊กครับ ติดตามให้ลุงตู่นะครับ จะไปเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็ขอเป็นเพื่อนไม่ได้ ต้องติดตามอย่างเดียวนะพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันเต็มแล้ว กดติดตามให้ลุงตู่ครับ โอเคเนาะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับผม ร่ำรวยตลอดปี โชคดีและมั่งมีตลอดไปครับ จวดๆครับผม